สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับคดีโคนันนะครับเป็นคดีที่รันโชคดีมากๆเลยที่ได้ไปเที่ยวนะครับสถานที่ที่พวกเขาไปเนี่ยก็คือเจดีย์ห้ายอดแล้วไอ้เจดีย์ห้ายอดเนี่ยมันมีตำนานที่ค่อนข้างน่ากลัวมันน่ากลัวสำหรับคนที่ทำความผิดไงแต่ใครที่เป็นคนดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องราวคดีนี้มันจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันครับ เปิดเรื่องมานะครับเราก็จะเห็นว่าธรรมชาตินี่คือสวยงามมากแล้วก็มีโรงแรมนะครับหรือว่าที่พักเนี่ยอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็จะมีวัดแล้วก็จะมีเจดีย์นะครับซึ่งรอบๆเนี่ยแทบจะไม่มีบ้านหลังไหนหรือว่ามีสิ่งก่อสร้างอื่นเลยมีเพียงแค่โรงแรมแล้วก็วัดเท่านั้นนะครับวัดกับเจดีย์เนี่ยคือสถานที่ที่รันเนี่ยต้องไปเที่ยวเนาะรันเนี่ยเขาก็อยู่กับโคนันรันก็บอกว่าโอ้โหธรรมชาติแบบนี้อากาศดีมากๆเลยถ้าอยู่ในเมืองแบบเนี้ยไม่ได้เห็นบ่อยแน่โมริเขาก็มาด้วยไงลูกสาวมาโมริก็ต้องมาเพราะว่าเหมือนเป็นทริปที่แบบไปเที่ยวหลายวันแล้วก็ต้องนอนพักที่โรงแรมแห่งนี้ด้วยเพราะฉะนั้นโมริก็ต้องมาโมริก็บอกว่าแถวนี้มีแต่ธรรมชาติไม่มีอะไรให้น่าดูเลยมีแต่ความน่าเบื่อจะตายรันก็บอกว่าคุณพ่อพูดแบบนี้ไม่ได้นะมันอ่ะเป็นภาพที่หายากมากอยู่แต่ในเมืองน้อยมากเลยที่จะได้เห็นธรรมชาติน่ะคุณพ่อก็บอกว่าเออตามใจแล้วกันเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปรอโรงแรมนะน่าเบื่อมากเลยระหว่างนั้นโมริเนี่ยเขาก็จะสูบบุหรี่เนาะแต่ว่าก็มีคนมาห้ามนะครับคนที่มาห้ามสูบบุหรี่มีชื่อว่าโอคาเบะโอคาเบะก็บอกว่าขอโทษนะครับพอดีว่าห้ามสูบบุหรี่บริเวณวัดน่ะโมริก็ขอโทษนะครับเพราะว่าโมริไม่รู้ปกติแล้วมันก็ต้องมีป้ายเตือนใช่ไหมว่าห้ามสูบบุหรี่โมริอาจจะไม่สังเกตก็ได้โอคาเบะเนี่ยเป็นลูกวัดนะครับโอคาเบะก็บอกว่าขอโทษนะครับที่นี่ห้ามสูบบุหรี่แล้วก็จริงของคุณนั่นแหละว่าสถานที่แห่งเนี้ยมันมีแต่ธรรมชาติมันอาจจะดูน่าเบื่อรันก็บอกว่าไม่หรอกค่ะธรรมชาติแบบนี้ดีมากเลยหนูชอบมากโอคาเบะก็ดีใจมากเลยเพราะว่าเด็กสมัยเนี่ยสนใจธรรมชาติมากขึ้นโอคาเบะก็บอกว่างั้นถ้าไม่เป็นการรบกวนแล้วก็ให้ผมพาเดินชมธรรมชาติไหมในวัดของเราเนี่ยมีเจดีย์ห้ายอดที่มีชื่อเสียงด้วยรันก็โอเคไปด้วยโมริก็ไปด้วยโคนันก็ไปเหมือนกันระหว่างที่เดินไปเนี่ยโอคาเบะเขาก็เล่านะว่าวัดเนี่ยสร้างได้ประมาณสี่ร้อยปีก่อนแล้วมันก็มีร่องรอยของยุคสมัยด้วยหรือว่ามีหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าวัดแห่งนี้มันถูกสร้างมานานแล้วจริงๆนะเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่ามันยังมีบ่อน้ำที่อยู่ใกล้ๆกับเจดีย์ห้าชั้นด้วยไอ้บ่อน้ำเนี่ยก็ใช้จนถึงยุคกลางเลยล่ะยุคกลางที่ว่าก็คือยุคของเอโดะแล้วก็เลิกใช้ไปนะครับเพราะว่าบ่อน้ำเนี่ยมันแห้งแล้วมันก็มีตำนานเกี่ยวกับบ่อน้ำนี้ด้วยก็คือมีหญิงสาวนะครับที่เสียใจเพราะคนรักก็เลยมานั่งร้องไห้ตรงบ่อน้ำนะครับสามวันสามคืนเลยจนน้ำตาเนี่ยมันแห้งนะครับพอน้ำตาแห้งปุ๊บก็เอาน้ำในบ่อนี่แหละใช้แทนจนน้ำในบ่อมันหมดเกลี้ยงเลยสุดท้ายแล้วบ่อนี้ก็ไม่ได้ถูกใช้งานนะครับนี่แหละคือตำนานพอโมริฟังโมริก็แบบอะไรกันเนี่ยตำนานบ้าบออะไรไร้สาระน่ะแล้วคุณอาคาเบะก็เล่าต่อนะครับว่าตำนานเจดีย์ห้าชั้นก็มีนะไม่ได้มีเพียงแค่ตำนานบ่อน้ำว่ากันว่าช่วงต้นสมัยเอโดะเนี่ยมีพระหนุ่มรูปหนึ่งถูกเจ้าวาดคัดแล้วคัดอีกนะว่า คนเนี่ยต้องสืบทอดนะเป็นเจ้าอาวาสคนต่อไปแต่แล้วนะครับพระองค์เนี่ยแอบไปรักกับหญิงในหมู่บ้านแถมยังแหกกฎกันด้วยก็คือพากันหนีตอนหนีเนี่ยก็ถูกเหยี่ยวยักษ์นะครับเป็นเหยี่ยวปริศนาเนี่ยคาบไปไหนก็ไม่รู้หลายวันถัดมานะครับพบศพอยู่ที่บนชายคาของเจดีย์ห้าชั้นคือผูกคอตายเลยภาพเนี่ยคือน่ากลัวมากผ่านช่วงต้นไปแล้วก็คือช่วงกลางสมัยเอโดะเนาะมีเจ้าอาวาสคนหนึ่งทุศีลลุ่มหลงสุรานารีแล้ววันหนึ่งเขาเนี่ยก็หายตัวไปแล้วก็ถูกพบนะครับว่าเป็นศพถูกแขวนคออยู่ชั้นห้าของยอดเจดีย์เหมือนกันพอฟังประวัติแล้วคือน่ากลัวมากพูดง่ายๆก็คือถ้าใครมาบวชเนี่ยห้ามผิดศีลไม่งั้นแล้วก็อาจจะเจอดีก็ได้และแล้วเราก็จะได้เห็นเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ห้าชั้นเลยเป็นสีแดงเนาะเป็นเจดีย์ที่น่าจะยุคเอโดะจริงๆระหว่างนั้นก็มีพระเดินออกมาพระก็บอกว่าอ้าวรอบนี้มาแบบครอบครัวอย่างนั้นเหรอคิดว่าจะหลอกฉันได้อย่างนั้นเหรอโอคาเบะก็บอกว่าไม่ใช่นะครับพอดีว่าคนพวกเนี้ยเป็นนักท่องเที่ยวจริงๆแล้วก็แนะนำให้รู้จักนะครับว่าคนเนี้ยเป็นเจ้าอาวาสนะครับมีชื่อว่าทันไคเจ้าอาวาสก็บอกว่าไม่ต้องพูดฉันรู้นะว่าพวกแกเนี่ยมาหาผลประโยชน์รีบออกไปได้แล้วและที่สำคัญเนี่ยมันก็เป็นความผิดแกไม่ใช่เหรอที่พาคนพวกนี้เข้ามาจนที่ดินของวัดเนี่ยเป็นของคนอื่นแล้วเจ้าอาวาสก็เดินจากไปจุดนี้ก็ทำให้พวกโมริกับโคนันเนี่ยก็งงเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นโอคาเบะก็บอกว่าพอดีว่าวัดของเราเนี่ยจะถูกสร้างสวนสนุกแต่แล้วเจ้าอาวาสก็โดนกลอุบายหลอกเพราะฉะนั้นเจ้าอาวาสเลยระแวงคนไปทั่วนะครับโมริก็โมโหเลยที่มาใส่ร้ายว่าเขาเนี่ยเป็นคนพวกนั้นระหว่างนั้นโอคาเบะก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะครับคุณหน้าตาคุ้นๆน่ะหรือว่าคุณเป็นนักสืบชื่อดังโมริโคโกโร่อย่างนั้นเหรอโมริก็บอกว่าใช่เขาก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอนักสืบตัวจริงแล้วเขาก็ขอโทษแทนเจ้าอาวาสด้วยฉากก็ตัดไปที่ตอนกลางคืนโมริเนี่ยเขาได้ดินเนอร์สุดหรูนะครับกับเจ้าของที่จะสร้างสวนสนุกนะครับผู้ชายคนนี้ที่โมริดินเนอร์ด้วยเนี่ยมีชื่อว่าโอดะแล้วก็มีเจ้าของโรงแรมนะครับมีชื่อว่าฮาจิมุระโมริก็กล่าวขอบคุณที่เชิญเขาเนี่ยมากินอาหารค่ำด้วยฮาจิมุระก็บอกว่าไม่ครับไม่ครับผมอ่ะต้องขอบคุณมากกว่าการที่คุณมาพักโรงแรมแห่งนี้แล้วก็มากินอาหารค่ำด้วยกันเนี่ยมันก็เหมือนกับโปรโมทโรงแรมของผมด้วยผมอ่ะต้องเป็นฝ่ายขอบคุณคุณมากกว่าโมริก็ดีใจมากเลยที่ตัวเองเนี่ยสามารถทำประโยชน์ได้เนาะระหว่างนั้นนะครับโอดะที่เป็นประธานเนี่ยก็ต่อว่าฮาจิมุระว่านี่ฮาจิมุระมีคนดังขนาดนี้มาพักในโรงแรมเนี่ยทำไมไม่รีบบอกฉันล่ะกว่าจะบอกก็คือตอนกลางคืนเลยถ้ารู้ว่าโมริโคโกโร่เนี่ยมาแต่เช้าฉันเนี่ยต้อนรับอย่างดีแล้วแล้วก็ต่อว่าฮาจิมุระใหญ่เลยแล้วก็บอกว่านี่ฮาจิมุระนายมีงานต้องทำไม่ใช่หรอนายอ่ะต้องไปที่โตเกียวไปคุยธุระสำคัญไปได้แล้วฮาจิมุระก็บอกว่าโอเคครับขอโทษนะครับที่ไม่ได้แจ้งเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละแล้วฮาจิมุระเนี่ยก็เดินไป โมริเนี่ยก็อึ้งเลยนะครับโอดาก็บอกว่าเออขอโทษทีนะพอดีเผลอไปหน่อยนะโมริเขาก็เข้าใจไงว่าการบริหารคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันก็ต้องมีแข็งมีอ่อนกันบ้างและเขาก็เล่าว่าอีกไม่นานเนี่ยสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวด้วยนะเพราะว่าเขาอ่ะจะสร้างสวนสนุกมูลค่าในการสร้างก็คือ แปดพัน ล้านเยนตอนนี้เขาก็เอาพวกเหล็กต่างๆหรือว่าพวกก่อสร้างเนี่ยเอาไว้ในวัดเรียบร้อยแล้วถ้าสร้างสำเร็จเนี่ยก็คือได้กำไรเยอะแน่นอนเลยรายได้ต่อปีประมาณ สองถึงสาม หมื่นล้านเยนเลยนะระหว่างนั้นโคนันก็สงสัยว่าคุณน้าได้ยินตำนานที่มันน่ากลัวไหมโอดาก็บอกว่าอ๋อไอตำนานที่มีคนผูกคอตายบนยอดเจดีย์อย่างนั้นเหรอฉันอะได้ยินมาบ่อยมากใครต่อใครก็มาเล่าให้ฉันฟังนี่แหละฉันจะเอาเรื่องนั้นมาเป็นจุดขายเรียกนักท่องเที่ยวโคนันก็คิดว่าโอ้โหนี่มันหัวการค้าชัดๆเลยระหว่างนั้นลูกน้องเขาก็เข้ามาเนาะแล้วก็เอาซิก้าเนี่ยมาให้เขาโอดาก็บอกว่านี่อย่าลืมใบเสร็จสิแล้วลูกน้องเขาก็เอาใบเสร็จให้นะครับระหว่างนั้นโมริก็สังเกตว่าโอ้โหนี่คุณโอดะพกเงินสดเป็นฟ่อนๆเลยเหรอโอดาก็บอกว่าอ๋อพอดีว่าผมไม่ค่อยพกบัตรน่ะผมชอบใช้เงินสดแล้วเงินแค่เนี้ยมันก็เป็นเศษเงินน่ะระหว่างนั้นโมริก็สังเกตว่าไอ้ตรงเนคไทของโอดาเนี่ยมีเพชรอยู่ด้วยโมริเห็นก็แบบโอ้โหสวยมากเลยโอดาเขาก็บอกว่าอ๋อเพชรนี่เหรอประมาณห้ากะรัตเท่านั้นเองรันก็บอกว่าคุณพ่อคะเสียมารยาทค่ะระหว่างนั้นก็มีคนเดินเข้ามานะครับแล้วก็บอกกับโอดาว่ากินข้าวกันสบายใจเลยนะแล้วก็ต่อว่าโอดาเนาะว่าแกบังอาจหลอกพ่อเขาผู้ชายคนนี้นะครับมีชื่อว่าซุนไคเป็นลูกชายของทันไคนะครับที่เป็นเจ้าอาวาสเขาก็มาต่อว่านี่แกบังอาจหลอกพ่อฉันได้นะแกอ้างว่าจะยกกรรมสิทธิ์ของวัดให้เป็นของบริษัทเพื่อจะหาเงินมาใช้จ่ายบำรุงสิ่งแวดล้อมของวัดทำให้เจ้าอาวาสหรือว่าทำให้พ่อของเขาเนี่ยหลงกลแต่ว่าเขาจะใช้วิธีทางกฎหมายนะครับฟ้องเรื่องนี้ให้เป็นโมฆะโอดาก็บอกว่าจะฟ้องก็ฟ้องสิแต่ว่าถ้ามีข้อเสนอพิเศษแล้วก็มาคุยกับฉันในออฟฟิศนะแล้วโอดาเนี่ยก็ให้ลูกน้องนำตัวซุนไคออกไปข้างนอกนะครับนั่นก็หมายความว่าการสร้างสวนสนุกเนี่ยเป็นการสร้างที่ขัดแย้งกันเนาะแล้วที่สำคัญก็ยังหลอกลวงเจ้าวัดด้วยให้เซ็นยกกรรมสิทธิ์ของวัดให้กับบริษัทคือโอดานี่เหลี่ยมมากโมริก็ถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับโอดาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกนะก็คือพวกเราเนี่ยจะสร้างสวนสนุกเพื่อที่จะเรียกนักท่องเที่ยวมาเพราะว่ารายได้จากวัดเนี่ยก็มาจากนักท่องเที่ยวถ้าเพื่อนๆจำได้ตอนแรกเนี่ยแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นเลยมีแค่กลุ่มของรันเท่านั้นเพราะฉะนั้นโอดาเนี่ยเล็งเห็นตรงนั้นนะครับว่าไอยอดเจดีย์มันก็มีตำนานแล้วมันก็สวยด้วยถ้าสร้างสวนสนุกแล้วก็ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เนี่ยยังไงซะคนก็ต้องมาเพราะว่ารอบๆเนี่ยมันเป็นธรรมชาติบรรยากาศมันดีมากก็คือเขาอะทำเพื่อวัดไม่รู้ว่าทำเพื่อวัดจริงหรือเปล่าผมว่าน่าจะไม่จริงหรอกเปิดมาก็หลอกลวงเจ้าอาวาสแล้วอะใช่ปะทุกคนคิดแบบผมปะฉากก็ตัดมาที่ตอนเช้าเวลาน่าจะประมาณหกโมงเนาะพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยกำลังสวยเลยแล้วก็มีคนโทรหาโมริโมริก็รับสายนะครับโมริก็บอกว่าโมริโคโกโร่พูดครับมีอะไรหรือเปล่าเราก็จะเห็นรันตื่นเนาะผมนี่คือตั้งมาแต่ไกลเลยตัด คนในสายเนี่ยที่โทรมาก็คือโอคาเบะนั่นเองโอคาเบะก็บอกว่าคุณโมริครับแย่แล้วคำสาปมันเกิดขึ้นแล้วโมริก็ฮะคำสาปอย่างนั้นเหรอแล้วก็ขอให้โมริเนี่ยรีบมาที่วัดหน่อยพวกรันโคนันแล้วก็โมริเนี่ยก็รีบวิ่งไปนะครับยังเช้าอยู่เลยเขาเรียกว่าจ็อกกิ้งตอนเช้าแล้วกันพอไปถึงเนี่ยเราจะเห็นว่าเจ้าวาดกำลังสวดอะไรบางอย่างนะครับอยู่ข้างหน้าเจดีย์บทสวดนี้ก็คือน่าขนลุกเนาะ โมริก็บอกว่าอะไรกันก็แค่เจ้าวาดกำลังสวดมนต์นี่พวกเขาก็บอกว่าสวดมนต์บ้าสวดมนต์บออะไรกันล่ะดูข้างบนสิภาพที่เห็นก็คือโอดะแขวนคอตายอยู่บนยอดเจดีย์เหมือนกับตำนานที่โอคาเบะเล่าเปียบๆเลยก็คือถ้าคุณคิดไม่ดีคุณทุศีลแล้วก็คุณก็จะมีจุดจบแบบนี้จากนั้นนะครับตำรวจก็มาตำรวจที่รับหน้าที่ในคดีนี้ก็คือสารวัตรโยโคมิโซะนะครับลูกน้องเขาก็รายงานว่าสภาพที่เกิดเหตุนะครับศพอยู่ชั้นห้ามีเชือกผูกอยู่ที่ราวนะครับแล้วก็โยงไปที่ชายคาส่วนปลายข้างนึงนะครับผูกที่คอผู้ตายเป็นสภาพที่ค่อนข้างน่ากลัวเนาะแล้วผลการชันสูตรศพเนี่ยไม่มีบาดแผลตามร่างกายเลยเสียชีวิตเพราะกระดูกคอเนี่ยหักแบบรุนแรงเนื่องจากถูกกระชากอย่างแรงเวลาเสียชีวิตประมาณตีสามถึงตีสี่พอฟังมาขนาดนี้แล้วเหมือนว่าโอดะเนี่ยจะฆ่าตัวตายแต่โอดะเนี่ยจะฆ่าตัวตายจริงอย่างนั้นเหรอเขายังมีความสุขอยู่เลยที่เขาเนี่ยจะได้สร้างสวนสนุกอันนี้คือมันผิดวิสัยมากแต่ว่าถ้าเขาล้มละลายแล้วก็อันเนี้ยก็มีส่วนเหมือนกันเนาะที่เขาจะฆ่าตัวตายหรือว่าคิดสั้นแต่เนี่ยเขากำลังดีใจไงที่จะได้ทำการท่องเที่ยวจู่ๆเขาก็ฆ่าตัวตายโมริโคโกโร่ก็เดินมาแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยได้ไปตรวจสภาพศพแล้วตามร่างกายของศพเนี่ยก็คือไม่มีบาดแผลแล้วการที่จะขึ้นไปบนเจดีย์เนี่ยมันเป็นบันไดขึ้นที่สามารถเดินขึ้นไปได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแล้วถ้านี่เป็นคดีฆาตกรรมแล้วก็คนร้ายก็ต้องแบกศพขึ้นไปใช่ปะล่ะการที่จะแบกโอดะเนี่ยขึ้นไปมันยากลำบากมากเพราะว่าโอดะเป็นคนที่สูงมาพอกับโมริแต่ว่าโอดะมีน้ำหนักเกือบหนึ่งร้อยกิโลคนร้ายแบกศพขึ้นไปยังไงก็ต้องเหนื่อยหรือว่าลากขึ้นไปเนี่ยตามร่างกายของโอดะเนี่ยมันก็ต้องมีรอยที่ถูกลากใช่ปะล่ะแล้วบนชั้นห้าเนี่ยมันก็เป็นช่องที่แคบๆนะครับการที่จะขึ้นไปคือมันยากมันเป็นไปได้แหละแต่มันไม่สามารถขึ้นไปได้โดยที่ร่างกายไม่มีบาดแผลหรือว่ามีรอยลากขึ้นแล้วโมริก็สันนิษฐานว่านี่อาจจะเป็นการฆ่าตัวตายก็ได้แล้วโคนันเนี่ยเขาก็ขึ้นไปดูสถานที่เกิดเหตุเนาะบนชั้นห้าก็จะเห็นว่าตำรวจเนี่ยกำลังนำศพเนี่ยลงมาโคนันก็สังเกตว่าไอ้เชือกเนี่ยมันยังใหม่อยู่เลยทำไมมันถึงมีรอยไหม้ล่ะแล้วไอ้ตรงราวเนี่ยทำไมถึงมีรอยล่ะอันเนี้ยโคนันก็เริ่มสงสัยแล้วแล้วที่มีความผิดปกติเลยก็คือตำรวจเนี่ยที่กำลังเอาศพลงมาใช่ปะปรากฏว่าขาของผู้ตายเนี่ยไม่ถึงกับราวอันเนี้ยผิดปกติมากปกติแล้วคนที่จะฆ่าตัวตายเนี่ยเชือกเนี่ยมันก็ต้องยาวพอนะครับขามันก็ต้องถึงราวใช่ปะไม่งั้นแล้วก็เขาอ่ะจะแขวนคอยังไงล่ะแต่อันเนี้ยขามันไม่ถึงแล้วตำรวจเนี่ยก็เอาศพลงมาข้างล่างจากนั้นนะครับก็จะเห็น ฮาจิมุระเนี่ยวิ่งมาวิ่งแบบหน้าตั้งเลยเหมือนเขาช็อกที่โอดะเนี่ยฆ่าตัวตายนะครับเขาก็บอกว่าไม่นะไม่จริงใช่ไหมไม่คิดเลยว่าคุณเนี่ยจะฆ่าตัวตายคุณเนี่ยไม่น่าคิดสั้นเลยโยโคมิโซะก็บอกว่านี่อาจจะเป็นคดีฆาตกรรมก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นการฆ่าตัวตายเฉยๆเพราะฉะนั้นพวกเราอยากจะสอบปากคำแต่ละคนหน่อยว่าช่วงเวลาตีสามถึงตีสี่พวกคุณอยู่ที่ไหนกันคนแรกนะครับที่สอบปากคำก็คือเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสบอกว่าช่วงตีสามเนี่ยคือเขากำลังสวดมนต์อยู่โยโคมิโซะก็แบบฮะสวดมนต์ตีสามตีสี่อย่างนั้นเหรอเจ้าอาวาสก็บอกว่าใช่พอดีว่าเจ้าอาวาสเนี่ยมีลางสังหรณ์ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีเพราะฉะนั้นเขาเลยสวดมนต์น่ะส่วนลูกชายนะครับที่มีชื่อว่าซุนไคเนี่ยตอนนั้นเขาหลับอยู่ไม่รู้เรื่องเลยส่วนลูกวัดหรือว่าลูกศิษย์เนี่ยที่มีชื่อว่าโอคาเบะบอกว่าตอนนั้นเขาก็หลับอยู่และเขาก็ไปทำความสะอาดนะครับตอนตีสามตีสี่ปรากฏว่าเห็นคุณโอดาเนี่ยเสียชีวิตอยู่ข้างบนและเขาก็ไปโทรหาซุนไคนะครับและก็โทรหาโมริโคโกโร่โยโคมิโซะก็ถามว่าเดี๋ยวก่อนนะคุณโทรหาโมริโคโกโร่แต่ทำไมไม่โทรหาตำรวจก่อนล่ะอาคาเบะก็บอกว่าพอดีว่ามีนักสืบชื่อดังมาน่ะเพราะฉะนั้นผมเลยโทรบอกเขาก่อนแล้วค่อยโทรบอกตำรวจทีหลังแล้วคุณฮาจิมุระล่ะช่วงเวลาตีสามถึงตีสี่คุณอยู่ที่ไหนเขาก็อ้างว่าตอนนั้นอ่ะเขาไปโตเกียวนะครับไปทำธุระกู้เงินถ้าไม่กู้เงินแล้วก็บริษัทเราล้มละลายอย่างแน่นอนท่านประธานโอดาเนี่ยคาดหวังกับผมมากแล้วท่านโอดะก็อาจจะฆ่าตัวตายก็ได้ที่ผลลัพธ์มันออกมาไม่ดีแล้วมันก็ยังมีเรื่องที่คนในวัดเนี่ยจะขู่ฟ้องด้วยเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้คุณโอดะเนี่ยคิดสั้นก็ได้พอฟังมาถึงขนาดนี้แล้วมันก็มีโอกาสนะครับที่คุณโอดะเนี่ยจะฆ่าตัวตายเนาะทั้งเรื่องการบริหารธุรกิจนะครับแล้วทางวัดเนี่ยจะฟ้องด้วยคุณโอดะอาจจะไม่มีทางเลือกนะครับแล้วก็ฆ่าตัวตายแต่ว่าเขาไม่น่าจะมาฆ่าตัวตายที่วัดป่ะเขาฆ่าตัวตายในห้องของเขาก็ได้อันนี้คือความแปลกแล้วโคนันเขาก็ไปดูสภาพศพแล้วก็สังเกตว่ากระเป๋าสตางค์ของโอดะเนี่ยหายไปไหนกันที่สำคัญนะเน็กไทที่มีเพชรเนี่ยก็หายไปเหมือนกันก็บอกกับสารวัตรโยโคมิโซะเนาะสารวัตรก็ดูแล้วก็พบว่าเออกระเป๋าอะหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วเน็กไทก็หายไปเหมือนกันโมริเขาก็ยืนยันว่าตอนที่รับประทานอาหารด้วยกันเนี่ยตอนนั้นคุณโอดะสวมเน็กไทแล้วก็มีกระเป๋าตังค์ด้วยลูกน้องเขาก็มารายงานให้ฟังนะครับว่าไปติดต่อพนักงานในโรงแรมแล้วว่าตอนตีสามถึงตีสี่เนี่ยคุณโอดะออกมาจากโรงแรมจริงๆแต่ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปไหนโมริก็สันนิษฐานว่าตอนนั้นอ่ะโอดะอาจจะมาฆ่าตัวตายก็ได้ระหว่างทางอาจจะเจอโจรปล้นเนาะด้วยความที่เขาคิดสั้นอยู่แล้วอ่ะเขาก็ยอมให้กระเป๋าสตางค์แล้วก็ให้เน็กไทนะครับที่มีเพชรอยู่เพราะยังไงซะเขาตายไปก็เอาของสิ่งนั้นติดตัวไปไม่ได้แล้วก็บอกกับโยโคมิโซะว่ายังไงซะเนี่ยอาจจะเป็นการฆ่าตัวตายก็ได้นะแต่ว่าโยโคมิโซะเนี่ยก็ยังเอะใจอยู่ไงยังไม่เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่านี่เป็นการฆ่าตัวตายระหว่างนั้นโคนันก็เดินสำรวจรอบๆนะครับแล้วก็เห็นว่า มันมีดินจุดหนึ่งนี่แหละที่มีหญ้าขึ้นดินตรงนี้น่าจะอุดมสมบูรณ์เนาะแล้วโคนันก็เห็นนะครับว่าไอ้เพชรที่อยู่ในเน็กไทเนี่ยมันตกอยู่ตรงนี้แล้วก็บอกพวกตำรวจนะครับให้มาดูแล้วโคนันก็สันนิษฐานว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดเกิดเหตุนะครับเพราะว่าสภาพศพของโอดะเนี่ยไอ้ตรงข้อศอกตรงแขนเสื้อเนี่ยมันมีรอยที่ถูกกับหญ้าอยู่แล้วส้นเท้าของเขาเนี่ยมันก็เปื้อนดินด้วยจุดตรงนี้แหละอาจจะเป็นจุดที่เกิดเหตุก็ได้สารวัตรก็บอกว่าอืมก็อาจจะใช่นะแต่ที่แปลกก็คือทำไมต้องเป็นจุดตรงนี้ด้วยล่ะเพราะว่ามันห่างกับที่เกิดเหตุหรือว่าที่พบศพเนี่ยเกือบสิบเมตรเลยแล้วทำไมมันต้องตรงนี้ด้วยล่ะหรือว่ามีใครบางคนทำให้โอดะสลบอยู่ตรงนี้แล้วก็แบกศพของเขาขึ้นไปข้างบนแล้วก็จัดฉากให้เหมือนกับการฆาตกรรมโมริก็บอกว่าทฤษฎีนี้โอกาสเป็นไปได้น้อยมากคุณโอดะมีน้ำหนักเกือบหนึ่งร้อยกิโลกรัมตอนที่ลากขึ้นไปเนี่ยโอกาสมันก็เป็นไปได้นะแต่ว่าการที่คนร้ายจะเอาศพของเขาเนี่ยผูกคอตายเพื่อจะจัดฉากเนี่ยคือมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะน้ำหนักตัวของโอดะที่สำคัญนะไม่มีร่องรอยว่าเขาเนี่ยถูกทำร้ายเลยมีเพียงแค่กระดูกคอหักเท่านั้นแหละที่เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเขาเนี่ยผูกคอตายเองโยโคมิโซะก็บอกว่าใช่ถ้าเป็นการฆาตกรรมแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากมากโมริก็บอกว่าใช่ปะล่ะถ้าเป็นการฆาตกรรมแล้วก็ก็คงจะเป็นฝีมือของอาถรรพ์เท่านั้นแหละที่สามารถทำได้เจ้าอาวาสก็บอกว่าใช่มันคือคำสาปยังไงล่ะเพราะว่าไอ้เจ้าโอดะเนี่ยมันคิดไม่ดีกับวัดนี้มันเลยมีจุดจบแบบนี้ยังไงล่ะแล้วโคนันก็มาดูสภาพศพอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะพบข้อศอกเนี่ยที่มีรอยกลิ่นดินนะครับโคนันก็ลองดมดูส้นเท้านะครับเหมือนเดิมนะครับมีเศษดินอยู่แต่ว่าไอ้เชือกเส้นใหม่เนี่ยทำไมถึงมีรอยไหม้ล่ะอันนี้คือแปลกมากแล้วโคนันก็หยิบเชือกมาดูนะครับว่าไอ้เชือกที่มันผูกกับราวระเบียงเนี่ยทำไมเงื่อนมันแปลกๆล่ะระหว่างนั้นโคนันก็เดินสำรวจรอบๆนะครับแล้วก็เดินไปที่ตรงบ่อน้ำที่ไม่ได้ใช้แล้วแล้วโคนันก็สังเกตว่าไอ้ปากบ่อน้ำเนี่ยมันมีรอยที่ถูกใช้งานอยู่โคนันก็เข้าใจแล้วว่าเนี่ยมันไม่ใช่อาถรรพ์หรอกนะมันคือฝีมือของมนุษย์ยังไงล่ะระหว่างนั้นนะครับโยโคมิโซะก็เชื่อแล้วว่าเนี่ยจะเป็นการฆ่าตัวตายก็ได้นะอาจจะไม่ใช่คดีฆาตกรรมโมริก็บอกว่าใช่ปะล่ะถ้าคุณพยายามจะบีบว่าให้คดีเนี่ยเป็นคดีฆาตกรรมแล้วก็คุณก็เขียนไปเลยสิว่านี่เป็นคดีฆาตกรรมแล้วก็ระบุด้วยนะว่าไม่สามารถหาคนร้ายได้โยโคมิโซะก็บอกว่าไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับไม่งั้นแล้วก็ผมเนี่ยโดนต่อว่าแน่แล้วโยโคมิโซะก็ปิดคดีนะครับนี่เป็นการฆ่าตัวตายแล้วฮาจิมุระก็บอกว่าเออสารวัตรครับพอดีว่าผมขอกลับไปที่โรงแรมหน่อยได้ไหมครับตอนเนี้ยโรงแรมของผมน่าจะยุ่งมากเลยระหว่างนั้นนะครับฮาจิมุระก็ทำกระเป๋าสตางค์ตกแล้วโคนันเนี่ยกล้าสาหยิบขึ้นมาแล้วทุกคนก็สังเกตว่าโอ้โหกระเป๋าสตางค์ของฮาจิมุระคือเงินเยอะมากๆเลยโมริก็แซวว่าโอ้โหเงินเยอะจังเลยนะครับหรือว่าเป็นของคุณโอดะหรือเปล่าฮาจิมุระก็บอกว่าโอ้โห เนี่ยเป็นเงินที่จะเอาไปจ่ายพนักงานรายเดือนน่ะเราจะเห็นสีหน้าฮามุระแบบตกใจเหมือนกันเนาะโมริก็บอกว่าอ๋อผมล้อเล่นน่ะอย่าคิดมากเลยเจ้าอาวาสก็ถามกับฮาจิมุระว่าเจ้าโอดะมันก็ตายไปแล้วสรุปเรื่องการสร้างสวนสนุกเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮาจิมุระก็บอกว่าการที่จะสร้างสวนสนุกขึ้นมาเนี่ยยังไงซะมันก็ขาดทุนและที่สำคัญคุณโอดะเนี่ยหลอกให้เจ้าอาวาสเซ็นสัญญาด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะไม่สร้างสวนสนุกขึ้นมาแล้วก็จะคืนกรรมสิทธิ์ให้กับวัดเพราะว่าไอ้ใบกรรมสิทธิ์เนี่ยอยู่กับเขาเพราะว่าโอดะเนี่ยฝากเอาไว้ที่เขาเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาใบกรรมสิทธิ์คืนให้กับเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสก็ดีใจใหญ่เลยซุนไคก็บอกว่าโอ้โหขอบใจมากนะไม่คิดเลยว่านายจะเป็นคนดีแบบนี้ฉันอะต้องมองนายใหม่แล้วระหว่างที่กำลังจะจบได้ดีใช่ปะว่ามันเป็นการฆ่าตัวตายเจ้าอาวาสก็ได้ใบกรรมสิทธิ์คืนแล้วทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นปกติแต่แล้วโมริก็ถูกยิงยาสลบนะครับโมริก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนทุกคนนี่ไม่ใช่การฆ่าตัวตายนี่มันเป็นคดีฆาตกรรมยังไงล่ะทุกคนก็ตกใจกันใหญ่เลยโยโกมิโซะก็บอกว่าอะไรกันแล้วที่ผ่านมาล่ะคุณบอกว่ามันเป็นการฆ่าตัวตายโมริก็บอกว่าใช้ไม่ได้เลยนะโยโคมิโซะฉันน่ะอุตส่าห์ใบ้มาตั้งหลายรอบแล้วแต่นายเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะไขคดีให้แล้วกันอย่างแรกเลยก็คือฉันต้องยืมคนของนายหน่อยนะลูกน้องของโยโคมิโซะเนี่ยเตรียมการเอาไว้เรียบร้อยแล้วโมริก็บอกว่าให้หากระสอบทรายนะครับน้ำหนักเท่ากับโอดะเลยประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมจากนั้นเนี่ยก็เอาเชือกนะครับผูกไว้ที่ปลายของกระสอบทรายแล้วก็เอาเชือกเนี่ยโยงอ้อมผ่านมุมหลังคาชั้นบนสุดนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้จากนั้นก็ลอดผ่านราวระเบียงนะครับไปพื้นข้างล่างแล้วก็เอาเชือกผูกไว้กับเหล็กก่อสร้างนะครับที่วางไว้บนปากบ่อน้ำที่ไม่ได้ใช้งานแล้วโดยจะเอาแท่งเหล็กหนึ่งเส้นนะครับเอามากั้นเอาไว้เพื่อไม่ให้เหล็กเหล่านั้นเนี่ยตกลงไปข้างล่างนะครับโมริก็บอกว่าโยโคมิโซะลองกระตุกเชือกนี้หน่อยและเขาก็ทำการกระตุกนะครับจะเห็นว่ากระสอบทรายที่ถูกมัดด้วยเชือกเนี่ยมันถูกดึงขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วมันก็เหมือนกับโอดะเลยที่ผูกคอตายโมริก็บอกว่านี่แหละคือทริคของคนร้ายที่คนร้ายใช้แล้วมันก็สามารถบอกได้ว่าทำไมเชือกใหม่ขนาดนี้ถึงมีรอยไหม้ได้นั่นแหละครับมันคือรอยที่มันเสียดสีกันระหว่างหลังคาแล้วก็ราวระเบียงนั่นเองโยโกมิโซะก็บอกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้จริงแล้วก็คนร้ายมีมากกว่าหนึ่งคนอย่างนั้นเหรอเพราะว่าตอนที่ศพของโอดาเนี่ยขึ้นไปข้างบนแล้วแล้วเวลาตัดเชือกเนี่ยถ้าคนเดียวเนี่ยเวลาตัดใช่ปะเชือกมันก็ต้องหลุดมือเพราะว่าน้ำหนักโอดาเนี่ยคือมันหนักมากหนักประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมคนคนเดียวไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นคนร้ายต้องมีสองคนสินะโมริก็บอกว่าอืมไม่ใช่หรอกนะคนร้ายอ่ะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแล้วก็เป็นวันแมนโชว์ด้วยโยโกมิโซะก็ตกใจฮะจริงเหรอแล้วโมริก็สั่งให้ตำรวจที่อยู่ข้างบนเนี่ยเริ่มตัดเชือกได้เลยอย่างแรกเลยก็คือผูกเงื่อนนะครับให้เป็นเงื่อนผูกบ่วงเป็นการผูกเชือกให้เกิดบ่วงตรงกลางนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือจับตรงบ่วงให้อ้อมผ่านด้านล่างตรงราวระเบียงแล้วก็ใช้แท่งเหล็กขัดเอาไว้จากนั้นก็ตัดเชือกที่อยู่ด้านล่างแล้วก็เอาปลายเชือกเนี่ยมาร้อยผ่านบ่วงนะครับ แล้วก็มัดให้มันเป็นปม จากนั้นก็เอาเชือกที่อยู่ด้านล่างเนี่ยโยนลงไปในบ่อ เพราะฉะนั้นคนร้ายสามารถดำเนินการได้เพียงแค่คนเดียว โดยไม่ต้องมีสองคน เพราะว่าเขาเนี่ยใช้เงื่อนผูกบ่วงยังไงล่ะ แต่มันมีสิ่งที่ผิดพลาดก็คือคนร้ายเนี่ยตัดสั้นไปนะครับ สั้นไปประมาณห้าเซนติเมตร โยโกมิโซะก็บอกว่างั้นคนร้ายก็คือคนที่อาศัยอยู่ในวัดอย่างนั้นเหรอ แล้วก็ต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านพื้นที่ในวัดอีกด้วย โมริก็บอกว่าใช่แล้ว แล้วพวกเขาก็บอกว่าอะไรนะ พวกเราเป็นคนร้ายอย่างนั้นเหรอ โยโคมิโซะก็สงสัยว่าแล้วหลอกให้คุณโอดาเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกัน แล้วมันก็ไม่มีร่องรอยในการต่อสู้อีกด้วย โมริโคโกโร่ก็บอกว่าง่ายๆเลยก็คือคนร้ายเนี่ยโทรให้คุณโอดาเนี่ยมาที่วัดแห่งนี้ พอเขามาถึงใช่ปะคนร้ายก็ทำการเอาเชือกเนี่ยมาใส่คอคุณโอดา แล้วคนร้ายก็ทำการดึงเชือกนะครับเพื่อให้คุณโอดาเนี่ยถูกแขวนคอ แต่ระหว่างที่เหล็กเนี่ยลงไปที่บ่อน้ำใช่ปะมันก็ใช้เวลานาน ตอนนั้นเองคุณโอดาอาจจะเอาเชือกเนี่ยออกจากคอก็ได้ คนร้ายก็เลยแก้สถานการณ์นะครับก็คือทำการเตะคุณโอดาเนี่ยให้ล้มลงไปตอนนั้นเองคุณโอดะก็เสียหลักนะครับที่มันยืนยันทฤษฎีนี้ได้ก็คือตรงข้อศอกของคุณโอดะเนี่ยมีรอยเปื้อนหญ้าอยู่แล้วรองเท้าของคุณโอดะเนี่ยเปื้อนดินด้วยมันบ่งบอกว่าคุณโอดะเนี่ยล้มลงไปนะครับเพราะมีใครบางคนเตะขาคุณโอดะให้ล้มนะครับพอเตะแบบนี้แล้วนะครับมันก็จะมีเวลาที่ทริคเนี่ยมันทำงานได้สำเร็จนะครับคุณโอดะก็จะถูกดึงขึ้นไปนะครับทำให้คุณโอดะเนี่ยเสียชีวิตกระทันหันมันเลยเป็นที่มาว่าเขาเสียชีวิตเพราะกระดูกคอหักอย่างรุนแรงโยโกมิโซะก็เข้าใจทุกอย่างแล้ว แล้วก็ถามว่าคนที่เป็นฆาตกรเนี่ยต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญสถานที่ในวัดนี้ใช่ปะโมริก็บอกว่าใช่แล้ว พวกคนในวัดก็ตกใจใหญ่เลยแบบฮะหนึ่งในพวกเราเป็นคนร้ายอย่างนั้นเหรอ แล้วคนร้ายในคดีนี้ก็คือฮาจิมุระนั่นเอง ทุกคนก็ตกใจใหญ่เลยไม่คิดว่าคุณฮาจิมุระจะเป็นฆาตกรฮาจิมุระก็บอกว่าอะไรกัน เดี๋ยวก่อนนะ ฉันนี่นะเป็นคนร้ายน่ะโมริก็บอกว่าใช่นายอ่ะคือคนร้ายจำได้ไหมตอนที่นายให้ปากคำน่ะนายบอกว่านายไปโตเกียว แล้วนายก็ออกเดินทางไปเลย แต่ว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าคุณโอดะเนี่ยกำลังถูกฟ้องร้อง ซึ่งซุนไคเดินเข้ามาแล้วคุณก็เดินออกไปพอดี ตอนนั้นอ่ะคุณน่าจะออกไปจากโรงแรมเรียบร้อยแล้ว แต่ทำไมคุณถึงรู้เรื่องนี้ได้ยังไงกันฮาจิมุระก็บอกว่าอ๋อที่ฉันรู้อย่างนั้นเหรอก็เพราะว่าตอนอยู่โตเกียวนั่นแหละตอนนั้นอ่ะฉันได้คุยกับท่านประธานท่านประธานก็บอกนะโมริโคโกโร่ก็บอกว่าไม่ใช่นายรู้ตอนที่นายอ่ะอยู่ที่วัดแล้วตอนนั้นนายก็โทรให้โอดาเนี่ยมาที่นี่ยังไงล่ะพูดง่ายๆก็คือฮาจิมุระเนี่ยกลับมาตั้งนานแล้วแล้วเขาก็โทรให้โอดาเนี่ยมาหาเนาะแล้วก็ทำการใช้ทริคนะครับเพื่อที่จะสังหารแล้วโมริเนี่ยก็ยังพูดต่อนะครับว่าแน่นอนนะครับว่าคุณเนี่ยเป็นผู้บริหารโรงแรมแห่งนี้และก็ยังเป็นคนสนิทของคุณโอดาด้วยคุณก็ต้องมีแบบแปลนนะครับที่จะสร้างสวนสนุกอยู่ตอนนั้นอ่ะคุณน่าจะคำนวณทิศทางแล้วก็ความลึกของบ่อน้ำนี้แล้วคุณก็จงใจนะครับให้เอาพวกเหล็กต่างๆเนี่ยวางไว้ข้างๆบ่อน้ำเพื่อที่คุณจะสามารถ ย้ายเหล็กเหล่านั้นไปได้ใกล้ๆนะครับไม่ไกลมากฮาจิมุระก็ยอมรับนะครับว่าเขานี่แหละเป็นคนสั่งให้เอาเหล็กวางไว้ข้างๆบ่อน้ำก็จริงนะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ฆาตกรเหตุผลแค่นี้จะว่าเขาเป็นฆาตกรไม่ได้นะไหนหลักฐานนะถ้าคุณพูดขนาดนี้แล้วโมริก็บอกว่าหลักฐานอย่างนั้นเหรอก็อยู่ในตัวคุณยังไงล่ะก็คือกระเป๋าสตางค์ฮาจิมุระก็แบบฮะเดี๋ยวก่อนนะกระเป๋าสตางค์คุณจะบอกว่าเงินเนี่ยเป็นเงินที่ผมขโมยมาจากคุณโอดะอย่างนั้นเหรออ่ะคุณตำรวจเช็คเลยยังไงซะมันก็ต้องมีลายนิ้วมือของคุณโอดะอยู่แล้วเพราะว่าคุณโอดะเนี่ยให้ผมมาเพื่อที่จะให้ผมเอาเงินเหล่านี้ไปจ่ายให้กับพนักงานโมริก็บอกว่าดูให้ดีๆสิว่าในกระเป๋าสตางค์นั้นน่ะมันมีบิลที่โอดะเนี่ยเก็บเอาไว้อยู่ก็คือค่าบิลที่เขาฝากพนักงานซื้อซิก้ายังไงล่ะแล้วเขาก็ตกใจแบบเฮ้ยอะไรกันฉันพลาดเรื่องแค่นี้อย่างนั้นเหรอโมริก็สันนิษฐานว่าตอนนั้นน่ะที่คุณทำการสังหารเรียบร้อยแล้วคุณน่าจะเห็นกระเป๋าสตางค์ของคุณโอดะเนี่ยตกอยู่คุณก็เลยเผลอเก็บมาใส่ในกระเป๋าสตางค์ของตัวเองโยโคมิโซะก็ถามว่าคุณเป็นคนร้ายสินะเขาก็บอกว่าใช่แล้วเขาอะเป็นคนฆ่าท่านประธานเองโยโคมิโซะก็ถามว่าแล้วแรงจูงใจล่ะในการก่อคดีในครั้งนี้เขาก็บอกว่าตอนนั้นน่ะตอนที่สร้างบริษัทท่องเที่ยวกันใหม่ๆท่านประธานโอดะบอกให้เขาเนี่ยสร้างเอกสารเลี่ยงภาษีแล้วผมก็หน้ามืดตามัวนะครับเพราะว่าได้เงินจำนวนมากแต่แล้วเรื่องมันก็แดงนะครับโอดะเนี่ยก็โยนความผิดให้กับผมเพียงแค่คนเดียวแล้วผมก็ไม่อยากจะให้บริษัทที่ร่วมกันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันไม่เหลืออะไรนะครับเขาเลยวางแผนฆ่าโอดะจบไปแล้วครับกับคดีในครั้งนี้เนาะคดีในครั้งเนี่ยมันก็คล้ายๆกับคดีที่ผมเคยทำไปเลยเป็นคดีที่มีคนสร้างกระเช้าลอยฟ้าเนาะแล้วจู่ๆก็เกิดอาถรรพ์ขึ้นมาสองคดีเนี่ยมีความคล้ายกันเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยจะสร้างสถานที่ท่องเที่ยวแต่แล้วพิธีเปิดเนี่ยมันก็เกิดคดีฆาตกรรมคดีนี้ยังไม่ทันได้สร้างเลยก็เกิดคดีฆาตกรรมนะครับเพื่อนๆล่ะมีความเห็นว่ายังไงชอบคดีนี้ไหมคอมเมนต์ให้ผมรู้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คดีหน้าครับ